สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ทุกคน สวัสดีพี่น้องปองปาย สุผู้สุคน เอฟ ซี ทั้งทางบ้าน <laughs> ตอนนี้มาเกาะติดสถานการณ์พี่น้องแมคโครคันนี้ติดมาแต่ว่านน่ะเมื่อวานก่อนหมู่บ้านเออหมู่บ้านไปซอยกันแล้วก็ติดนำกันนะพี่น้องก่อนหน้านี้ก็ติดแล้วรอบหนึ่งกู้ขึ้นยามมื้อคืนได้แล้วยามมื้อเช้าสิไปกู้อีกก็ติดอีก ก็เลยตอนนี้กำลังลำเลียงไม้เข้าไปกู้สองคันที่ติดอยู่ข้างใน ภาพนี้วุ้นก็ซูมเอาเด้อพี่น้องมันก็เลยสิบ่ชัดปานใดเพราะว่ามันอยู่ติดถนนสิไปยืนก็เกะกะการปฏิบัติการเขา ก็เลยนี่ล่ะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆลุ้นไปนำกันหม้องนี้นี่ติดสามคันแล้ว ติดสามคันมื้อแรกก็เอาขึ้นยามมื้อคืน พอตื่นขึ้นเช้ามาคันที่สองนี่ เข้าไปโอ้คันที่สามยามมื้อเช้าเข้าไปก็ติดอีก แต่คันแรกที่ติดมื้อแรกก็บ่ทันได้ขึ้น ยังอยู่คือเก่าพิกัดก็ชลประทานบ้านทมพี่น้องบ้านทมนี่ก็คือเป็นหมู่บ้านวุ้นนี่แหละ แต่มันสิอยู่ระหว่างกลางสองหมู่บ้านน่ะนะหนองนี่ แต่วุ้นก็สิเอิ้นแต่ชลประทานบ้านทมหั้นล่ะแต่บ่รู้ว่าอยู่อื่นเขาเอิ้นว่าจั่งใดดีแต่อยู่ใกล้บ้านได้มาเกาะติดสถานการณ์จั่งใดก็รายละเอียดชัดเจนก็พู้นล่ะพี่น้องช่องตีเล็กสายมัน แล้วก็ตีเล็กสายมันพันโหด แล้วก็เพจตีเล็กสายมัน วี สอง มีติดตามให้เบิ่งสามช่องทางพี่น้อง ตอนนี้กำลังลำเลียงไม้ไปบ่ทันได้น่าลุ้นปานใดแต่ว่าน่าลุ้นก็ลุ้นนำคันนี้ล่ะย้านติดโอ้ไม้สงสัยสิมาเบิดโนนบ้านเลย หลายคักใกล้แล้วพี่น้องใกล้ใกล้อั่นเอาไม้ไปฮอดหม้องกู้แล้ว ไปแบบเสียวๆ ไปแบบเป็นตาย้านคัก โอ้ เห็นตีเล็กแล้วทุกคน พูนตีเล็ก อีกอึดใจเดียวพี่น้อง อีกอึดใจเดียว ลุ้นคักพูนตีเล็กก็จับภาพอยู่พูน บุญก็สิเป็นเบื้องหลังของตีเล็กเนาะ คนละมุม คนละมุมคนละแจว่าซั่น เอาเอา เอาเอาเอา บัดยามออกมานี่ติเนาะเป็นตาลุ้นขนาดเลย ไปว่าลุ้นแล้วออกนี่ลุ้นคักกว่าเด้วุ้นว่า ตอนนี้เขาไปฮอดแล้วพี่น้อง กำลังวางแผน ว่าสิเอาต่อจั่งใดดี ติดเครื่องแล้วพี่น้อง กู้คันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะชี้ให้ดูไหนล่ะ นี่กู้คันนี้ก่อน อ่า โยกย้ายแล้ว โยกย้ายนี่ยืดเส้นยืดสาย กล้องก็คือจั่งมัวแต่โอ้ ซูมไกล เอาวางแผนเตรียมแล้วพี่น้อง เกิดหยังขึ้นแล้วบัดนี้ คือเป็นตาหัวสักแท้ บ่แม่นสิติดนำกันซะติพี่น้อง ดินมันหล่มแรง เอาขึ้นมาแล้ว บ่แม่นลุ้นคันนั้นสิขึ้นเดะ ลุ้นคันนี้ย้านตก บ่เป็นตาคือเลยพี่น้อง สิจมไปนำกันแล้วคันที่สาม โอ้โอ้โอ้ยแสง เบิ่งขนาดไม้เรียงไปเป็นลูกระนาดยังบ่รอดน่ะ ยังสิจมนำกันอีกนี่ ภารกิจนี้อีกโดนพี่น้อง ไม้มาบักหลายแล้วบ่พอ เอาไม้เก่าอีกบ่ได้อีก เละเบิด โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่เป็นตาจบง่ายดอก เป็นตาได้กู้บ่บุ คันสิสถานการณ์จั่งซี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ไปติดตามที่ช่องตี๋เล็กสายมันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ